สูงกว่า 95,000 100,000 100,000 บาทแล้วครับ100,000 บาทแล้วมีอีกไหมครับ100,000 บาทแล้วถ้าไม่มีผมจะนับนะครับ ถ้าไม่มีจะนับ 101,000เอ้า 101,000มีแล้วครับ 101,000 101,000เอ้า 102,000 102,000 102,000ถวายหลวงพ่อนะครับ 102,000มีอีกไหมครับมีอีกไหม มีอีกไหมครับ 105,000โอ้มาอีกแล้ว 105,000 105,000ครับ 105,000มีไหมครับถ้ามีผมจะนับ 106,000ครับโอ้ทางไหน 106,000 106,000แล้วครับ 106,000แล้ว 106,000แล้วมีอีกไหมครับมีอีกไหมมีท่านอื่นอีกไหมถ้าไม่มีผมจะนับนะ ไม่มีผมจะนับ 106,001นับ3 ครั้งนะครับ เอา 110,000มาอีกแล้ว 110,000เสียวันให้ 110,000โอ้นี่นะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ 110,000มีท่านอื่นไหมถ้าไม่มีผมจะเริ่มนับนะครับ เอา 111,000 111,000ครับ 111,000 111,000มีท่านอื่นอีกไหมครับท่านอื่นสู้ไหมด้านนี้สู้ไหม สู้ไหมครับสู้ไหม เอาถ้าไม่ 113,000 113,000แล้วครับ มีอีกไหมมีใครจะสู้ครับไม่สู้ผมจะนับนะ มีสู้ไหม 114,000 114,000แล้ว 114,000แล้วครับ 114,000แล้ว เอา ผมจะนับนะ 114,000 114,000นับหนึ่ง นับสามนะครับ 115,000 115,000แล้วครับชุดนี้ 115,000แล้วหมายเลขหนึ่ง เนี่ยเมื่อคืนนี้คุยกับผมว่ามันจะถึง2 ล้านไม่จะสู้ <laughs> นะครับ เอา 116,000เสียข้างในโน้นนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อแช่มของแท้ 116,000มีท่านอื่นสู้ไหมครับไม่สู้จะนับนะครับ 116,000นับหนึ่ง มีไหมครับสู้ไหมครับ 116,000นับ สอง มีไหมครับ 116,000นิดๆ เอา 116,000 นับสามได้เป็นของเสียครับ ถวายหลวงพ่อแช่ม 116,000 ครับมา เชิญครับเชิญเสียขึ้นมารับข้างบนเลยครับ 116,000 116,000 ครับ เอาจดไว้ด้วยนะครับ 116,000 ชุดที่หนึ่ง นายอำเภอกลับไปเตรียมการนายอำเภอกลับไปเตรียมการ ท่านผู้กำกับ อยู่ไหม ท่านผู้กำกับอยู่ไหม แหม ถ้าได้หลวงพ่อ อ๋อมาท่าน เชิญหน่อยเชิญเจ้าหน้าที่หน่อย 116,000 ครับ เอามอบเป็นชุดเลยทั้งลูก 100,000 ต่อไปเป็นหมายเลข8นะครับเตรียมตัวใครจะสู้เอ๊ะสำนักตะคอเนี่ยไม่มีสู้เลยนี่เทพารักษ์ <laughs> ขอน้ำกินจากแก้วพึ่ง บอกนะครับว่าเงินประมูลครั้งนี้ถวายหลวงพ่อทั้งหมดบาทหนึ่งลูกศิษย์ไม่เอากลับครับถวายหลวงพ่อหมดนอกจาก500,000แล้วประมูลได้เท่าไหร่ถวายหมดเลยวันนี้ รับลูกด้วยรับลูก จ่ายเงินสด 116,000 ต่อหน้าทารกำนันปรบมือทุกคนครับปรบมือถวายหลวงพ่อเป็นสิ่งก่อสร้างของวัดทั้งหมดนะครับนี่คือลูกศิษย์หลวงพ่อแช่ม ครับ นี่หมายเลขหนึ่งนะครับนี่หมายเลขหนึ่งต่อไปเป็นหมายเลข8สุดท้ายจะประมูลหมายเลข9หลังสุดเลยเลขมงคล